สวัสดีครับพี่น้องครับ หลังจากฉีดปุ๋ยนะครับ ฉีดฮอร์โมนนะครับ ผมบำรุงมันนะครับจนอ่าจนครบอายุสามเดือนแล้วนะครับสามเดือนกว่าๆแล้วนะครับต้นใหญ่ต้นสูงนะครับอ่าแล้วก็ สิพาพี่น้องนะครับ เขามาเบิงหัวระบบหัวเป็นจังไดนะครับ ผมเพราะว่าได้ฉีดอ่าผสม ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ นะครับกับผสมฉีดอ่า พร้อมกันกับปุ๋ยเกล็ดยี่ห้าห้าห้านะครับน้ำยาเร่งรากนะครับก็เฮ็ดให้มันนะครับใหญ่ดีโตไวแล้วก็คุ้มร่องได้ดีนะครับ ผมมื้อนี้นะครับก็พาพี่น้องมาเบิ่งผลงานนะครับ ว่าเป็นจังไดนะครับก็ถือว่าโอเคครับพี่น้องถ่วมหัวไปเลยนะครับ อายุสามเดือนนะครับผมอ่าถ้ามันผู้ใดนะครับ ต้นบ่ใหญ่นะครับ อายุสองเดือนสามเดือนแล้วยังบ่ทันได้สูงถ่วมหัวนี่ให้พี่น้องผสมนะครับอ่าปุ๋ยเกล็ดยี่ห้าห้าห้านะครับของทุ่งเศรษฐีนะครับ ผมแล้วก็ ผสมน้ำยาเร่งรากนะครับ ผมใส่ของเพชรดำนะครับ ของผมใส่ของเพชรดำกับทุ่งเศรษฐีนะครับ แล้วก็อ่าเป็น อ่าศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ ฉีดหลายรอบแล้วนะครับ ผมกับสิพาพี่น้องนะครับ มาเบิงผลงานนะครับก็ถือว่าโอเคครับพี่น้องเบิงเนี่ยพี่น้องสวมหัวเลยนะครับงามคักนะครับงามแล้วก็ต้องผสมศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์เพื่อบำรุงหัวไปพร้อมนะครับอ่าจะจึงจะเฮ็ดให้มันลงหัวดีนะครับต้นใหญ่ต้นสูงนะครับยังบ่พอเขาต้องผสม ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ ฉีดไปพร้อมนะครับบ่แม่นว่าเขาสิบำรุงแต่ต้นอย่างเดียวบ่ได้นะครับผมอ่าเขาต้องบำรุงหัวมันไปพร้อมกันนะครับว่าเป็นจังไดนะครับเดี๋ยวมื้อนี้นะครับจะพาพี่น้องเขามาเบิ่งนะครับระบบหัวเป็นจังไดนะครับอายุบำรุงมันอ่าผสมฉีดมาตั้งแต่อายุสองเดือนนะครับพี่น้องอ่ามันเขาเริ่มเป็นหัว นะครับออกหัวดีนะครับหัวดก อ่า เนี่ยครับ ถือว่าโอเคครับพี่น้องอ่า ระบบหัวระบบรากนะครับมาเต็มแล้วนะครับ เนี่ยครับก็ถือว่าโอเคนะฮะ อ่าดกดีนะครับดกดีตัวนี้เป็นสายพันธุ์แปดหนึ่งนะครับพี่น้องเด้อแปลงนี้เป็นสายพันธุ์แปดหนึ่งนะครับอ่าเป็นสายพันธุ์แปดหนึ่งถ้าผสมน้ำยาเร่งรากเข้าไปปุ๊บนะครับหัวจะดกนะครับ หัวดกรากยาวนะครับแล้วก็จะเฮ็ดให้หัวมันยาวพร้อมนะครับ อ่าบำรุงหัวไปพร้อมนะ แล้วก็ บำรุงต้นด้วยปุ๋ยเกรดยี่ห้าห้าบำรุงหัวด้วยศูนย์ศูนย์หกศูนย์หรือศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์นะครับผมตัวนี้นะครับอ่า หลักฉีดผสมไปพร้อมๆกันนะครับเริ่มฉีดได้ตั้งแต่อายุสองเดือนกว่าๆนะครับหรือสองเดือนอ่าสิบวันเนี่ยเริ่มฉีดเลยเริ่มผสมอ่าศูนย์ศูนย์ ห้าศูนย์หรือศูนย์ศูนย์หกศูนย์มาพร้อมนะครับพี่น้องเพราะว่าเราต้องบำรุงต้นบำรุงใบนะครับอ่าไปพร้อมๆกันอย่าฉีดบำรุงแต่ต้นนะครับบ่ดีนะครับต้นใหญ่ต้นสูงจะ อ่าถ้าเขาฉีดดูฉีดบ่อยมันจะเฮ็ดให้บ้าใบบ้าต้นนะครับต้นขึ้นล่ำนะครับอ่า มันบ่ลงหัวแต่ถ้าเฮ็ดคือผมบอกนะครับผสมศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์เข้าไปนำนะครับอ่า แล้วก็ฉีดไปพร้อมกันบำรุงไปพร้อมกันนะครับมันก็จะลงหัวเร็วนะครับ อ่าต้นมันก็งามนะครับต้นมันก็งามการเจริญเติบโตดีเขาต้องบำรุงไปพร้อมๆกันนะครับพี่น้องบางท่านมือใหม่อาจจะบ่อ่า เข้าใจนะครับแต่ว่าถ้าเขามาฟังในคลิปหรือว่าติดตามผมแล้วนะครับเขาไปเบิ่งหลายๆคลิปนะครับอ่าก็จะเข้าใจในการปลูกมันนะครับ ปลูกมันปีละหนึ่งครั้งเขาต้อง ทำความเข้าใจกับการปลูกมันมวนว่าปลูกใส่ปุ๋ยเทียเดียวแล้วเลยบ่แมนนะครับเขาต้องบำรุงนะครับบางคนเนี่ยบำรุงใส่แต่ระเบิดหัวช่วงอายุสี่เดือนใส่ครั้งเดียวนะครับบ่แมนนะครับเขาต้องบำรุงมาตั้งแต่อายุสองเดือนขึ้นไปนะครับสองเดือนเนี่ยเขาสามารถผสมได้นะครับแต่ว่าในรูปแบบนะครับผมแนะนำให้เป็นในรูปแบบ ปุ๋ยน้ำนะครับผสมละลายน้ำฉีดนะครับผม อ่ะตัวนี้ก็คือได้ผลดีทดสอบทดลองมาแล้วนี่ก็คือตัวอย่างนะครับที่พาพี่น้องมาเบิ่งต้นงามต้นใหญ่ต้นสูงครับพี่น้องนะครับผสมอ่าเห็นบ่นี่ครับอ่าเพิ่น มาสองคนแต่ว่าเพิ่นก็อยู่ในกลางต้นมันละครับผมอ่ามาขวดมันให้เบิ่งนะครับหัวมันนะ อ่าการบำรุงมันนะครับการบำรุงมันมีหลายสูตรหลายวิธีนะครับก็เข้าไปเบิ่งเรียกชมได้นะครับบางคนมาโอ้ยคือหลายสูตรแต่หลายสูตรครับเฮ็ดมาหลายปีนะครับก็มาแนะนำให้พี่น้องนะครับตามตามสูตรต่างๆที่ผมลงไปนะครับพี่น้องเฮ็ดได้สูตรใดเฮ็ดสูตรนั่นครับเป็นหยังจังวางสั้นติสูตรที่ผมลงไปได้ผลดีเบิดทุกสูตรนะครับผมได้ผลดีเบิดทุกสูตรแล้วแต่พี่น้องหาซื้อได้ตามท้องตลาดหรือว่าตามแถว ทางบ้านพี่น้องนะครับผมที่ซื้อแล้วก็มาบำรุงมาฉีดได้นะครับบ่จำเป็นต้องใส่เป็นปุ๋ยทุ่งเศรษฐีนะครับของผมแถวบ้านนี่ส่วนใหญ่จะเป็นของทุ่งเศรษฐีนะครับปุ๋ยเกรดยี่ห้าห้าห้าหรือ สูตรยี่ห้าห้าห้านี่เป็นของสูตรใดก็ได้นะครับผม อของบริษัทอื่นก็ได้บ่เป็นหยังนะครับเพราะว่ามันเป็นปุ๋ยสูตรคล้ายๆกันนะครับพี่น้องมันต่างกันแต่ยี่ห้อซื่อๆนะครับก็ดีเบิดนะครับดีเบิดอ่า บางคนว่าโอ้เจ้าคือฉีดแต่เพชรดำบ่แต่เพชรดำแท้ ผมก็ซื้อของเพชรดำมาใส่นะครับอ่าบ่ได้โฆษณาให้เพชรดำดอกนะครับผมอ่าถ้าเพิ่นจะให้โฆษณาก็ให้เพิ่นติดต่อมาโลดนะครับผมสิโฆษณาให้นะครับตัวนี้บ่ได้โฆษณานะครับพี่น้องอ่า บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นแต่ว่าก็ใส่ผลิตภัณฑ์ของเพิ่นนะครับอ่าหาซื้อได้ตามท้องตลาดเนี่ยแหละอยู่ใกล้บ้านเนี่ยแหละนะครับผมเอามาบำรุงนะครับอ่า ผลงานของการฉีดบำรุงหัวนะครับอ่าเร่งต้นเร่งเร่งต้นเร่งหัวเร่งใบนะครับไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม น้ำยาเร่งรากนะครับที่ผมย้ำอยู่ตลอดว่าต้องผสมผสมพอหยังอยากให้รากออกหลายนะครับรากเดินดีนะครับเห็นให้หัวมันยาวนะครับอ่ายาวเป็นเมตรนะครับพี่น้องบางท่านเพิ่นว่าโอ้ยมาซาโพดมันอายุสามเดือนแล้วบ่ได้ฉีดบำรุงบ่ได้ผสมเลยนะครับบ่เป็นหยังครับปีนี้บ่ท่านปีหน้าเอาไหมนะครับผมเขามาติดตามผมไว้นะครับผมมีหลายสูตรหลายแนวนะครับมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับอ่าเฮ็ดมาหลายปีครับพี่น้องหาลังเทียบ่ประสบความสำเร็จคือกันนะครับ เป็นอย่างตีในช่วงแรกๆผมก็หลงผิดหลงถืกไปลองผิดลองถืกไปคือกันครับบ่ฮู้จักวิธีการนะครับเอาปุ๋ยระเบิดหัวมาใส่ช่วงอายุมันหนึ่งเดือนหรือใส่รองพื้นไปนะครับอ่ามันก็บ่ใหญ่บ่โตบ่งามนะครับเฮ็ดขอรอแค่แลนะครับเสียอ่า เงินเสียทองไปซื่อๆนะครับไปเซาไห้เซาสวนเพิ่นเฮ็ดหลายแนวคือกันครับพี่น้อง สร้างสมประสบการณ์มานะครับ หลักกะเฮ็ดให้พี่น้องอ่า ทดสอบทดลองมาแล้วนะครับตัวใดบ่ได้ผลผมก็บ่มาแนะนำหรือว่าผมก็สิบอกว่ามันบ่ได้ผลเด้อเฮ็ดแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวใดที่มันได้ผลผมก็จะเอามาลงให้พี่น้องฟังมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับผมอ่าตัวใดที่มันดีนะครับ สำหรับคลิปที่ ผมมาแนะนำพี่น้องดีเบิดนะครับพี่น้องเฮ็ดหลายสูตรหลายแนว บางครั้งก็อยากลดต้นทุนต้องเฮ็ดตัวนี้นำแน่บ่แม่นว่าฮอดเดือนใดเฮาต้องมาใส่ปุ๋ยเดือนนั้นบ่แม่นนะครับแต่ว่าในปุ๋ยน้ำเฮาต้องฉีดอยู่ตลอดเด้ครับพี่น้องฉีดอยู่ตลอดอยู่เป็นประจำนะครับผมทุกสิบห้าวันเราต้องเฮาต้องฉีดอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าการฉีดปุ๋ยอ่าเป็นในรูปแบบปุ๋ยน้ำนะครับบ่เกินสิบห้ามื้อจืดจางแล้วนะครับเฮาต้องเติมอยู่เรื่อยๆนะครับเติมอยู่เรื่อยๆมันมีประโยชน์ได้พี่น้องเร่งต้นเร่งใบเร่งหัวไปพร้อมกันได้พี่น้องนะครับเร่งต้นเร่งใบเร่งหัวไปพร้อมกันสูตรที่ผมแนะนำพี่น้องเนี่ยเห็นบ่เร่งต้นก็ยี่ห้าห้าห้านะครับเฮ็ดให้มันใหญ่อ่าเฮ็ดให้มันอ่าหัวยาวนะครับรากเดินดีก็ใส่น้ำยาเร่งรากเนี่ยนี่ครับคือสูตรของผมถ้าอยากให้มันลงหัวก็เติมศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์หรือศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ลงไปเป็นจังไดพี่น้องนะครับมีประโยชน์เบิดนะครับสูตรที่ผมแนะนำผมบอกพี่น้องเติมลงไปนะครับ อ่า บ่ต้องไปลองผิดลองถูกนะครับเวลาฉีดฉีดให้มีประโยชน์นะครับฉีดให้มีประโยชน์แบบไหนเร่งต้นเร่งใบเร่งหัวนะครับอ่ารากเดินดีนะครับน้ำยาเร่งรากนะครับก็เฮ็ดให้มันเขาแข็งแรงนะครับต้านทานโรคนะครับ ผู้ใดเป็นโรคใบด่างนะครับปลูกระยะแรกๆผสมน้ำยาเร่งรากเข้าไปฉีดเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันนะครับเพิ่มภูมิคุ้มกันให้ต้นมันให้ต้นมันแข็งแรงรากแข็งแรงนะครับ โรคใบด่างก็บ่เข้ามาใกล้ครับ ส่วนใหญ่ปลูกบ่ค่อยเห็นโรคใบด่างครับพี่น้องนะ อ่ะสูตรนี้นะครับผู้ใดฟังแล้วนะครับมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงซ้ำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ